จำนวนนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในบ้านเรานั้นเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับทางฝั่งของสนามบินสุวรรณภูมิเองก็จะต้องมีบางช่วงบางตอนที่มีการปิดซ่อมในบางส่วนนะครับมาดูกันนะครับมีการปรับตัวอย่างไร ทางด้านของคุณสมนึกรงทองครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดก็บอกว่าตอนนี้ได้จัดทำแผนเพื่อรองรับการปิดซ่อมทางวิ่งของสนามบินสุวรรณภูมินะครับโดยได้มีการประชุมร่วมกับสายการบินผู้ใช้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนอกเหนือจากนี้ครับช่วงเวลาปิดซ่อมทางวิ่งนั้นก็จะไม่สามารถใช้งานทางวิ่งฝั่งตะวันออกได้ในเรื่องของการขึ้นลงนะครับโดยจะใช้งานทางฝั่งของตะวันตกแทนซึ่งก็จะส่งผลต่อความสามารถทางวิ่งนะครับที่สามารถรองรับปริมาณเที่ยวบินลดลงจาก หกสิบแปด เที่ยวบินต่อชั่วโมงจะเหลือเกือบเกือบครึ่งหนึ่งนะครับก็คือ สามสิบสี่ เที่ยวบินต่อชั่วโมงแบ่งเป็นการรองรับเที่ยวบินขาเข้าได้ สิบแปด เที่ยวบินต่อชั่วโมงและรองรับเที่ยวบินขาออกได้ สิบหก เที่ยวบินต่อชั่วโมงทั้งนี้ทั้งนั้นครับสัดส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณเที่ยวบินในแต่ละช่วงเวลารวมไปถึงปัจจัยของสภาพแวดล้อมอื่นๆนะครับเช่นสภาพอากาศหรือเหตุการณ์ไม่ปกติอื่นๆนะครับนอกจากนี้ครับวิทยุการบินก็ได้มีการตั้งศูนย์ประสานงานกับการบริหารจัดการจราจรทางอากาศรองรับภารกิจตลอดช่วงเวลาของการปิดซ่อมทางวิ่งนะครับอย่างไรก็ตามแน่นอนฮะก็อาจจะเกิดความไม่สะดวกและเกิดความล่าช้าของเที่ยวบินในบางช่วงเวลาก็เป็นได้นะครับ